ตลาดเพชรพลอยเปิดแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของพลอยเพอริดอทกันบ้างนะครับเพอริดอทหรือว่าเพอริโดนะครับเป็นอัญมณีสีเขียวแบบนี้ครับสีเขียวออกสีเขียวใบมะกอกแบบนี้นะครับเป็นอัญมณีตระกูลโอลิวีนนะครับความแข็งอยู่ในระดับ 6.5 ถึง 7 นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นพลอยเนื้ออ่อนประเภทหนึ่งแบบนี้นะครับพลอยเพอริดอทแบบนี้นะครับเป็นพลอยแห่งการเยียวยาปกป้อง แล้วก็เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะครับใส่แล้วก็ทำให้จิตใจดูสงบนะครับสดชื่นปกป้องพลังลบจากคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับอัญมณีประเภทนี้นะครับเป็นอัญมณีในตระกูลโอลิวินอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นพลอยประจำเดือนสิงหาคมด้วยนะครับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมนะครับเราก็เลยมีพลอยประเภทนี้มาให้ดูทั้งหมด 6 เม็ดด้วยกันนะครับเป็น 6 เม็ดที่มีความแตกต่างหลากหลายมากเลยทีเดียวนะครับเรามาเริ่มเม็ดที่ 1 กันก่อนเลยนะครับเม็ดนี้รูปทรงอะไรครับหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเคยเห็นรูปทรงนี้เท่าไหร่ครับปกติเราก็จะเห็นแต่แบบว่ากลมไข่อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับกลมไข่สี่เหลี่ยมหยดน้ำอะไรแบบนี้แต่ว่าวันนี้มาเป็นทรงทริลเลียนครับพลอยทริลเลียนนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าคล้ายๆกับเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับคล้ายๆกับสามเหลี่ยมแต่ไม่ถึงกับเป็นสามเหลี่ยมครับเป็นสามเหลี่ยมแบบมนๆแบบนี้นะครับทริลเลียนแบบนี้ครับเม็ดนี้ไซส์นะครับอยู่ที่9มิลลิเมตรครับ9มิลคูณ9มิลคูณ5.7มิลลิเมตรครับก็คือเป็นไซส์ประมาณ9มิลลิเมตรแบบนี้ครับความสูงอยู่ที่ 5.7มิลลิเมตรแบบนี้นะครับทรงนี้ครับก็มีความแปลกตาผมบอกได้เลยว่าแปลกตาเพราะปกติอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเราก็มักจะเจอกันที่แบบว่าพลอยแบบกลมหยดน้ำอะไรแบบนี้กันใช่ไหมครับแต่เม็ดนี้มาในทรงที่มาเป็นแบบว่าเป็นทริลเลียนแบบนี้ทริลเลียนแบบนี้เนี่ยก็สามารถเอามาทำเป็นแบบว่าเป็นแหวนก็ได้นะเป็นจี้แบบนี้ก็สวยนะครับมีความแบบแปลกตานะครับเม็ดนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 2.57 กะรัตนะครับ 2.57 กะรัตพลอยเพอริดอทนะครับไม่ใช่เป็นพลอยที่มีราคาสูงมากนะครับก็แบบว่าสามารถดูแลสามารถใส่จัดได้กันเรื่อยๆนะครับเม็ดนี้ก็ถือว่ามีไฟมีอะไรที่แบบว่าสวยชัดเจนดีนะครับความสะอาดเม็ดนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเขาก็จะมี ร่องรอยอยู่นิดนึงนะผมเช็คแล้วเขาก็จะมีร่องรอยอยู่นิดนึงให้เห็นชัดๆนิดนึง เขาจะมีร่องรอยอยู่ในเนื้อเพชรเนื้อพลอยครับเนื้อพลอยเขาจะมีร่องรอยอยู่ในเนื้อพลอยอยู่แล้วเป็นตำหนิธรรมชาติแบบนี้นะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับก็เป็นระดับ VS แบบนี้ครับเม็ดนี้ราคาอยู่ที่ 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาทเล็กๆน่ารักน่ารักง่ายๆแบบนี้จริงๆไม่ได้เล็กนะครับผมบอกนะครับว่า9มิลลิเมตรนี่คือระดับแบบว่าหัวแหวนได้เลยทีเดียวนะครับ ใครชอบเม็ดนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ากำลังสวยกำลังน่ารักหรือแบบเอาไปทำเป็นจี้แบบนี้นะจี้แบบนี้ก็ใส่ก็กำลังสวยแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ เป็นจี้ทรงแบบว่าทริลเลียนแบบนี้นะคือแบบมีความเก๋นะเพราะว่าหลายๆคนก็จะแบบนึกถึงแบบไข่แต่กลมอะไรแบบนี้ใช่ไหมเม็ดนี้ก็มีความแบบเป็นแบบรูปทรงแปลกๆนิดนึงเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยครับเม็ดที่1เลยเม็ดที่1เลยใครชอบเม็ดนี้ 2.57 กะรัต 2,300 เบาๆครับเม็ดนี้เบาๆส่งฟรีด้วยนะครับใครชอบจัดไปได้เลยนะครับเม็ดที่1 2,300 บาทครับ ไปต่อเม็ดที่ 2 กันบ้างนะครับมารูปทรงนี้รูปทรงอะไรกันครับเขาเรียกว่า octagon นะครับหรือ emerald cut แบบนี้ก็ได้นะครับเพอริดอทนะครับเม็ดนี้ใช่ครับเป็นเพอริดอททุกเม็ดนะครับรอบนี้เม็ดนี้นะครับเป็นทรง octagon ครับ9คูณ7คูณ4.3มิลลิเมตรครับ9คูณ7คูณ4.3มิลลิเมตร9คูณ7ก็จะเป็นทรงมาตรฐานนิดนึงเห็นไหมครับว่าเขาจะมีเหลี่ยมไฟที่แบบว่าประกายสวยงามแบบนี้เลยทีเดียวเม็ดนี้ใสสวยอย่างนี้เลยครับ เม็ดนี้ใสสวยแบบนี้เลยทีเดียวแล้วก็ความสูงไม่ได้สูงมากนะเม็ดนี้ความสูงไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นใน setting ได้แบบว่ากำลังสวยกำลังแบบเรียบๆง่ายๆเลยทีเดียวใครที่กำลังมองหาพลอยหัวแหวนแบบนี้นะครับผมก็แนะนำแบบนี้เลยทีเดียวแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าวงนี้เห็นไหมเป็นแนวแบบแหวนผู้ชายแบบนี้ก็กำลังสวยนะแบบเป็นแหวนหัวผู้ชายแบบนี้กำลังโดดเด่นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับผู้หญิงก็ใส่สวยแบบล้อมเพชรล้อมอะไรแบบนี้ก็กำลังได้นะครับบอกได้เลยครับว่าจริงๆเพอริดอทเนี่ยเป็นพลอยที่สามารถทำใส่ตัวเรือนเขาเรียกว่าเป็นตัวเรือนทองก็ได้เป็นตัวเรือนเงินก็ได้นะครับใครชอบแบบไหนก็สามารถจัดได้เลยนะครับ 2.57 กะรัตเท่ากันผมมาแปลกใจมากเลยว่าวันนี้มีพลอยน้ำหนัก 2.57 กะรัตเหมือนกันทั้ง 3 เม็ดแต่ว่าต่างรูปทรงกันหมดเลยตอนผมชั่งน้ำหนักผมก็งงเอ๊ะทำไมน้ำหนักแบบบังเอิญมาแบบว่าเท่ากันทั้ง 3 เม็ดเลยแต่แบบว่าไม่ได้แบบว่าจับอะไรมาด้วยนะคือแบบว่าอยู่ดีก็ชั่งน้ำหนักมาแล้วแบบเท่ากันเท่ากันเท่ากัน3เม็ดเรียงกันเลยแต่ราคาไม่เท่ากันนะครับอย่างเม็ดนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทถ้วนครับสวยๆวาวๆแบบนี้ครับ 2,000 บาทถ้วนๆแบบนี้กันไปเลยเล็กๆน่ารักนะครับจริงๆไม่เล็กครับ9คูณ7มิลลิเมตรไม่เล็กนะครับคือบอกได้เลยครับว่าหัวแหวนกำลังสวยกำลังโดดเด่นแบบนี้เลยทีเดียว ใครชอบนะครับใครชอบจัดเม็ดนี้ไปได้เลยนะครับเห็นไหมครับว่าประกายสวยเม็ดนี้ประกายสวยผมบอกได้เลยว่าประกายสวยก้นไม่ได้สูงคือแบบว่าใส่ได้แบบเรียบๆสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับมีเม็ดเดียวใช่ผมต้องบอกนะครับว่าพลอยแต่ละประเภทมีอย่างละ1เม็ดพวกนี้นะครับมีพลอยเม็ดแต่ละเม็ดมีอย่างละเม็ดเม็ดเดียวเม็ดเดียวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นใครชอบให้รีบจับรีบจองนะครับราคาน่ารักน่ารักครับเม็ดละ 2,000 บาทนะครับอันนี้เม็ดละ 2,000 บาทเท่านั้นเองนะครับใครชอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับ F ได้เลยนะครับแคปแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพลอยอย่างละเม็ดเท่านั้นนะครับเพราะต้องบอกนะครับว่าพลอยแต่ละเม็ดหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบให้รีบจับรีบจองเลยนะครับ และอย่างที่ผมบอกไปครับว่าใช่ครับวันนี้เรามีพลอย 2.573 เม็ดด้วยกันครับและมาที่เม็ดที่ 3 ครับเพอริดอททรงหัวใจทรงหัวใจกันบ้างผมจับ โอเคครับหัวใจดูเอียงไปนิดนึงโอเคไม่เป็นไรหัวใจทรงประมาณนี้ทรงประมาณนี้นะครับ 2.57 กะรัตทรงหัวใจด้วยนะทรงหัวใจนี่นะผมบอกได้เลยว่ามีความแปลกมีความสวยนะครับเม็ดนี้คือเม็ดนี้เขาจะไม่ได้เป็นหัวใจแบบว่าแบบจัตุรัสนะคือเขาจะเป็นทรงแบบยาวๆนิดนึงคือขนาดนะครับอยู่ที่10คูณ9คูณ4.6มิลลิเมตร10คูณ9คูณ4.6มิลลิเมตรคือเขาจะเป็นแนวหัวใจแบบหัวใจอ้วนๆนิดนึงคือมันเป็นทรงที่แบบว่าดูแบบกำลังสวยนะอันนี้เป็นความแบบกำลังสวยกำลังโดดเด่นแบบนี้เลยทีเดียว คือตรงนี้นะคือต้องบอกนะครับว่าใครแบบอยากจะไปทำแบบเป็นจี้ที่เป็นรูปทรงหัวใจเนี่ยเม็ดนี้กำลังสวยกำลังโดดเด่นเลยทีเดียวครับประกายไฟก็สวยด้วยนะครับแล้วก็ต้องบอกนะครับว่าสัดส่วนของพลอยเนี่ยเม็ดนี้กำลังดูโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ 2.57 กะรัตแบบเบาๆนะคือแบบว่าเม็ดคือไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปครับกำลังสวยกำลังดีเลยทีเดียวนะครับเม็ดนี้และราคาก็เบาด้วยเม็ดนี้ราคาอยู่ 2,500 บาทถ้วนเลยทีเดียว 2,500 บาทถ้วนๆแบบนี้นะครับเม็ดนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเม็ดนะครับที่มีความสวยงามผมบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็ดูใหญ่ดูน่ารักกำลังดีเลยทีเดียวนะครับใครชอบเม็ดนี้ครับเช่นเดียวกันครับใครชอบเม็ดนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเม็ดที่3นะครับเม็ดที่3สวยๆน่ารักน่ารักกำลังดีครับ 2.57 กะรัต 2,500 บาทฝากไว้ด้วยนะครับเม็ดที่3แล้ว ต่อมานะครับต่อมานะครับเรามาดูเม็ดเริ่มใหญ่กันมาบ้างเมื่อกี้3เม็ดครับ 2.57 กะรัตกันทุกเม็ดเลยมาดูเม็ดใหญ่ขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็บ้างครับมาทรงไข่มาตรฐานครับต้องบอกนะครับว่าไข่ก็เป็นทรงที่แบบว่ามาตรฐานที่แบบว่า พลอยต้องบอกว่าเจียเรามีรูปทรงไข่เนี่ยเยอะที่สุดในที่เราจะเห็นในตลาดเลยก็ว่าได้นะครับพลอยเพอริดอตเม็ดนี้ครับขนาดอยู่ที่12คูณ9คูณ6มิลลิเมตรครับ12คูณ9คูณ6มิลลิเมตรคือ12คูณ9เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าก็ถือว่าเป็นไซส์เขาเรียกว่าพลอยวัดไซส์ที่มีความขนาดแบบมาตรฐานเลยก็ว่าได้นะที่เราโดยมากเราจะเห็นนะครับคือเขาก็จะแบบว่าเรียงๆกันมาเลยนะ9คูณ7 10คูณ8 11คูณ9อะไรแบบนี้12คูณ9แบบนี้ครับก็มีความแบบมาตรฐานสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวเป็นเขาเรียกว่าเป็นขนาดกระไข่นะครับอันนี้เป็นพลอยไข่ที่มีความแบบประกายสวยๆระยิบระยับแบบนี้ประกายสวยระยิบระยับแบบนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าใครชอบพลอยสีเขียวเนาะใครชอบพลอยสีเขียวแบบราคาเบาๆนะคือตัวนี้ก็เป็นราคาอยู่ที่ 3,500 บาทเท่านั้นเอง 4.40 นะครับ 4.40 กะรัต 3,500 บาทเท่านั้นเองราคาเบาๆนะครับนี่อันนี้คือถ้าเกิดว่างบเบาๆก็จัดเพอริดอทนะครับใครแบบว่างบเยอะหน่อยครับมีสวไลท์มีมรกตนะครับยังสามารถจัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันครับเหมือนกันเม็ดนี้ก็มีเม็ดเดียวครับ 3,500 บาทนะ 3,500 บาทนะครับอันนี้ให้เห็นชัดๆนิดนึง เนื้อสะอาดนะครับอันนี้เนื้อสะอาดนะครับใช้ได้นะครับเห็นไหมผมซูมให้ดูนิดนึงนะครับว่า มีร่องรอยตำหนิตรงไหนบ้างอันนี้ก็คือเนื้อถือว่าสะอาดใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบนะครับใครชอบพลอยตระกูลนี้นะครับสีเขียวๆก็สีเขียวขี้ม้าสีเขียวแบบใบมะกอกแบบนี้นะครับก็สามารถจัดได้เลยนะครับ 3,500 บาทครับราคาเบาๆเพิ่มบอกได้นะครับว่าราคาสวยๆราคาเบาๆทุกๆเม็ดแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ไปต่อกันที่อีกเม็ดหนึ่งกันบ้างครับมานี่เม็ดที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับทรงไข่เช่นเดียวกันครับพลอยเพอริดอตเม็ดนี้ครับขนาด14คูณ10คูณ7มิลลิเมตรครับ14คูณ10คูณ7มิลลิเมตรครับน้ำหนักอยู่ที่ 7.30 กะรัตนะครับ 7.30 กะรัตเม็ดนี้มาใหญ่ๆนิดนึงครับเม็ดนี้มาใหญ่ๆนิดนึงเม็ดนี้หลายๆคนมีทราบไหมครับว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติแปลกกว่าเม็ดอื่นทราบกันไหมครับให้ถ่ายหลังจากดูแล้วคิดนิดนึงครับติ๊กตอกติ๊กตอกครับผมโอเคครับขออนุญาตเฉลยเลยแล้วกันนะครับ เม็ดนี้ครับเขาจะมีความไปเรียกว่า milky นิดนึง milky ก็คือเหมือนกับว่าแบบดูเขาดูแบบเป็นเพชรนวลๆนิดนึงพอเม็ดนี้เขาจะดูนวลๆนิดนึงเห็นไหมครับว่าประกายไฟเม็ดนี้เขาจะไม่ได้แบบว่าแบบปิ้งแบบว่าระยิบระยับเห็นไหมครับคือด้วยความแบบว่ามลทินของตัวพลอยเม็ดนี้ครับเขาจะแบบว่ากระจายกระจายอยู่บนเนื้อพลอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลอยเม็ดนี้เขาก็เลยมีความแบบว่าคือนวลๆนิดนึงถึงเขาจะสีเข้มนะครับคือถึงเขาสีเข้มเม็ดใหญ่นะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าด้วยประกายของตัวนี้เขาก็จะนวลๆขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเม็ดนี้ก็เลยราคาไม่ได้สูงครับเม็ดนี้ราคาอยู่ที่ 5,000 บาทถ้วนแบบนี้เลยครับ 5,000 บาทถ้วนแบบนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเม็ดนี้คือใครเน้นแบบว่าใครเน้นสีใครเน้นขนาดเน้นใหญ่แล้วแบบว่าเน้นถูกนะครับก็จะแนะนำเม็ดนี้ครับต้องบอกนะครับว่าไม่ถึงกับดีที่สุด <laughs> ผมต้องบอกพูดอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าพลอยก็ตามราคาครับคือถ้าเกิดว่าสวยๆแบบนี้ก็อาจจะขึ้นหลักหมื่นได้แต่อันนี้ก็คือแบบว่าราคาครับอยู่ที่ 5,000 บาทถ้วนแบบนี้ครับ 5,000 บาทถ้วนๆแบบนี้ครับก็คือ ได้พลอยสวยๆแบบนี้คือต้องบอกนะครับว่าเขาเป็นแนวที่แบบว่าเขียวเขียวเข้มๆแบบนี้นะเขียวเข้มๆไซส์แบบกำลังสวยนะแบบนี้นะครับ ใครชอบผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับคือต้องบอกนะครับว่าพลอยมันก็มีหลายเกรดนะครับแล้วแต่ละเกรดมันก็จะมีราคาที่เป็นไปตามนั้นนะครับยิ่งสวยมากก็จะยิ่งราคาสูงมากนะครับหรือว่าคนบางเม็ดนะครับก็จะเป็นแบบว่าแบบพอมีตำหนินิดนึงหลบนิดนึงอะไรแบบนี้คือถ้าเกิดว่าใครรับได้ก็จะทำให้แบบว่าราคาแบบพลอยถูกลงไปเยอะมากนะครับแต่ว่าได้ราคาที่แบบว่ากำลังสวยกำลังใหญ่แบบนี้เลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบเม็ดที่5แล้วนะครับเม็ดนี้ 7.30 กะรัต 5,000 บาทถ้วนนะครับ และเม็ดสุดท้ายครับมาเม็ดใหญ่กันนิดนึงดีกว่าโอเคครับเม็ดสุดท้ายครับเป็นทรงหยดน้ำนะครับทรงหยดน้ำนะครับขนาดอยู่ที่ 16.7 คูณ 11.7 คูณ 6.7 มิลลิเมตรครับ 16.7 คูณ 11.7 คูณ 6.7 มิลลิเมตรคือต้องบอกนะครับว่าเป็นทรงหยดน้ำไซส์ 9.73 กะรัตนะครับ 9.73 กะรัตแบบนี้ครับเม็ดใหญ่ๆแบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับทรงเม็ดใหญ่ขึ้นมาแบบนี้เลยทีเดียวคือเม็ดนี้นะครับเหมาะกับการทำจี้ครับมีความสวยมีความงดงามและมีความโดดเด่นผมบอกได้เลยว่าเม็ดนี้ทรงแบบนี้เนี่ยเห็นไหม สื่อทรงแบบจี้แบบกำลังโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับเม็ดนี้นะครับและถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยากจะเก็บอยากจะอะไรครับเม็ดนี้ก็เป็นเม็ดหนึ่งที่มีความสวยงามมากด้วยทีเดียวนะครับสีเขียวที่แบบว่าชัดเจนแบบนี้นะครับมีตำหนิไหมมีนิดนึงนะครับเห็นไหมครับว่าจะมีรอยนิดนึงอยู่ตรงเส้นตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะมีเส้นนิดนึงรอยอยู่ตรงนี้ให้เห็นแบบว่าเป็นริ้วนิดนึงแต่ว่าท่านมองหน้าพลอยก็ยังดูโอเคอยู่นะครับเห็นไหม คือถ้ามองเรียกว่ามองตาเปล่า eye clean ก็ยังถือว่าสวยอยู่แบบนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าพลอยเขาต้องมีตำหนิอยู่แล้วนะครับหรืออยู่ที่ว่าตำหนิจะเห็นชัดเห็นน้อยเห็นไหมครับ ถ้ามองเห็นด้านข้างเราจะเห็นนิดนึง แต่ถ้ามองด้านหน้าพลอยก็จะเห็นชัดไม่มีตำหนิแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ 9.73 กะรัตนะครับ ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทนะครับ สวยๆ น่ารักน่ารักเม็ดนี้ครับ ใครชอบนะครับ อันเม็ดนี้คือแบบว่าเป็นแบบสีเขียวๆแบบนี้ สีเขียวสวยๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ เม็ดสุดท้ายแล้ว เม็ดสุดท้ายแล้ว เอาไปทำเป็นจี้หรือแบบว่าไปทำเป็นแหวนก็ได้นะ ใครแบบว่าอยากทำแหวนหน้าใหญ่หน่อยแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ใครชอบนะครับ เช่นเดียวกันครับ ฝากแล้วก็ด้วยนะครับ แคปแล้วก็ติดต่อผมบอกได้เลยนะครับ หรือใครบอกว่าอยากได้อื่นๆที่แบบว่าอยากได้ไข่ไซส์อื่นไซส์อะไรแบบนี้ลองปรึกษากันได้นะครับ จริงๆผมมีมากกว่านี้ แต่ว่าก็คัดแต่แบบดูโดดเด่นมาครับ มาโชว์กันแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากได้พลอยเพอริดอทแต่ไม่ได้อยากได้ตรงนี้ 6 เม็ดนี้ หรืออยากได้อื่นๆมากกว่านี้ ลองมาปรึกษากันดูได้นะครับ อีกก็พร้อมดูแลให้กับทุกๆคนทุกๆเม็ดกันเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับโอเคครับ วันนี้ผมเทียบให้ดูกันเม็ดต่อเม็ดกันเลยนะครับ ว่ามันมีเม็ดไหนน่าสนใจกันมาแล้วบ้างนะครับ Trillion เม็ดนี้นะครับ Trillion เม็ดนี้นะครับ 2,300 บาทครับ แล้วก็หัวใจเม็ดนี้นะครับ 2,000 บาทถ้วน ออกตากอนเม็ดนี้นะครับ 2.57 กะรัตนะครับ 2,500 ครับ 3 เม็ดล่างนะครับ 2.57 กะรัตทุกเม็ดนะครับ ต่อมาที่เม็ดใหญ่เม็ดนี้ครับ 9,900 บาทนะครับ สีเขียวเข้มๆเม็ดนี้ครับ 5,000 บาทถ้วนนะครับ และเม็ดหลังครับ เม็ดสุดท้ายเม็ดนี้นะครับ 3,500 บาทนะครับ ชอบเม็ดไหนก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อได้ทั้งทาง LINE แอดนะครับ หรือโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แวะมาชมทางไลน์ก็ได้นะครับ เรายังมีสินค้ามากมายให้ชมแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจาก ilovegems นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ